โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีคัรับ
บ
อ่าแนะนำตัวหน่อยล่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผม Mon_taechin นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม Pakvarayu ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โฟกสุธิมาค่ะ
ออมสินสุวิชาค่ะ
อ่าแต่ละคนมาจากซีรีส์เรื่องอะไร
ครับผมก็เราสองคนนะครับมาจาก Mission to the Moon ครับ หรือว่าภารกิจพิชิตจันทราครับ
จันทราใช่ครับ
ค่ะของเรานะคะ
ของพวกเราค่ะ
อ่ะใครจะพูด
สามสองหนึ่ง
เนาะ
ค่ะ เราสองคนนะคะมาจาก Your Apple เธอที่รักของฉันค่ะ
อ่า
อ่า
งั้นขอเริ่มจากสองสาวก่อน
ครับ
แสดงว่าอันนี้คือเป็นภาคต่อหรือเปล่าจาก Apple My Love
ใช่ค่ะ
ภาคต่ออยู่แล้ว
เป็นภาคต่อ
เป็นภาคต่อของความสัมพันธ์ของคริสกับการนะคะ
อืม
จากการที่เป็นแฟนคลับไปเป็นแฟนคลับ
อืม
แล้วทีเนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ยเอ้ยอ่ะ
เขามีคำพูดด้วยนะ
เราเล่นเราเล่นแล้วทีเนี้ยก็จะเป็นความสัมพันธ์จริงๆแล้วของคนที่เป็นแฟนกัน
เอ อ
เป็นเรื่องราวความรักต่อจากนี้
ที่มันแบบว่ามันเป็นตัวภาคต่อจากนิยายเป็นการเขียนเพิ่มเติมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นคนเขียนบทชุดเดิมค่ะใช่
คนเดิม
อืม
เขาอิงจากไหนอิงจากออมโฟหรือว่าอิงจาก
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ไม่อิงจากออมโฟกหรอก
จริงเหรอตอนอ่านอิงจากออฟโฟกเหรอไม่ใช่ไหม
ไม่น่านะ ไม่จริง
เออ
ก็เขาอิงจากรูปแบบความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นของคริสกับการเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปขยายความต่อว่าเขาเนี่ยคนแบบเราอะถ้าสมมติว่าคนแบบเรา
คนแบบเราด้วย
คนแบบคริสกับการเนี่ยถ้าคุณการโตขึ้นเป็นไงนะถ้าคุณคริสเติบโตขึ้นจะเป็นยังไงนะแล้วความสัมพันธ์น่าจะเป็นไปในทิศทางไหน
เพราะจริงๆ การเป็นแฟนกันของจบทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้าภาคที่แล้วมันก็โอเคแล้วมันจบแบบการเป็นแฟนกันแล้ว แต่จริงๆแล้วการเป็นแฟนกันมันแค่จุดเริ่มต้นเองนะคะ
อ
ใช่ค่ะ
ืม
แล้วจุดเริ่มแสดงว่าพอจุดเริ่มต้นมันจะต้องมีแบบว่าความสัมพันธ์ทั้งหวานทั้งขมอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
มาหมดค่ะ ตลกโปกฮาด้วยล้อเล่นล้อ
เอ้า
อืม
เล่น
ด้วยก็มีบ้างก็มีบ้างค่ะทุกคนก็คือครบรสแน่นอน
แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วแก๊งเพื่อนแก๊งพี่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหม
ยังอยู่เหมือนเด
ยังมีนี่ไงอยู่ข้างๆนี่ไง
ิม ยังอยู่เหมือนเดิมนี่ไงพี่เขาก็มา
อ่ะเรียกว่าเรียกว่าเราควบหมดทุกอย่างรับทุกทางเลยค่ะ
ใช่
รับรับทุกทางครับช่วงนี้
มอน
ผมเจดฮะ
นั่น
สวัสดีครับผมโตครับ
มา
เห็นไหมล่ะ
ว่าไงครับน้องการ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โต
ก็นอกจากความสัมพันธ์ของเราแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ของอืมคู่เพื่อนสนิท
แล้ว
อ่าใช
อีกคู่หนึ่งที่ตอนนี้เขาก็
่
ก็เติบโตเหมือนกันเราก็รู้ว่าแบบว่าความสัมพันธ์เขาจะเป็นยังไงค่ะ
ครับ
อ่าแล้วแล้วแล้วทางพี่ๆเนี่ยมาป่วนให้เขาดีขึ้นหรือว่าแต่
พวกเราสาย support อยู่แล้วครับ
อ๋อ
คือจริงๆ เหล่าเพื่อนก็แน่นอนว่าสาย support อยู่แล้ว
โอ้โห support แล้วก็รวยไปด้วยกัน
แล้วก็ซับน้ำตาไปพร้อมๆกัน
เฮ้ย
เอ้ยอันนี้เขาบอกรวยในซับน้ำตา
เอาละ
อ่ะแล้วอย่างนี้เราได้อ่านบทได้อ่านอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
แล้วเป็นไงแบบรอบเนี้ยมันจะซีนหวานมันจะหวานกว่าเดิมไหมพี่ออม
มันก็ต้องหวานก็เดิม
เขาถามพี่นะ
อุ้ย
ว่าล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ตอบก็ได้
แล้ว
ล้อเล่น
ยังไง
อ่ะตอบเร็ว
ไม่ให้เขาตอบ
เออซีนร้อนมันจะร้อนกว่าเดิมด้วยหรือเปล่า
ไง ก็จริงๆ ตอนนั้นมันแค่การ
เริ่มต้น
จีบกันเองนะ แต่อันนี้เราเป็นแฟนกันแล้วอ่ะ
ว่า
โอ้ย
มันก็ต้องโตขึ้นหรือเปล่า
แต่จีบกันก็พัฒนาไปไกอยู่นะ
เออ แค่อันนี้ก็จีบกันนะ
แค่จีบกันนะเนี่ย
เออหมายถึงว่าชีวิตจริงตอนนี้เหรอ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลืมไปหมายถึงว่าอ๋อเรื่องราวต่อจากนี้เอาพูดผิดไปนิดนึง
อ่า
หมายความว่าเราแบบยังไงมันจะร้อนกว่าเดิมไหม เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอพี่โฟ
เอ้า
ว้ายตายแล้ว
ว้าว
เออ
แฮกแฮก
ขนาดนั้นเลย
ก็ มันเติบโตขึ้นแล้วความสัมพันธ์มันพัฒนาทีนี้มันก็ต้องใกล้ชิดกันมากขึ้นมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วค่ะใช่แต่ว่าเป็นประมาณไหนก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ
แล้วรอบนี้คุณการจะมีโอกาสมีเพื่อนเพิ่มขึ้นไหมคะเออ
ว้าย
เราจะเฉลยเออมันมีมีแต่อ่าแต่แต่จะมาในรูปแบบไหนเป็น
มีละ มี เอาเป็นว่ามี
เออ
ใคร
ยังไงเนี่ย
อ่า
จะเป็นเพื่อนที่ดีหรือเป็นเพื่อนที่แบบเอ
ดี
ดี
อ
เออพอแล้วอ่ะเดี๋ยวหลุด
อ่ะก็ เรา ตอนนี้เราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วสำหรับการถ่ายทำ
ก็ตอนนี้คือก็เตรียมตั้งใจให้พร้อมเริ่มเริ่มจากผมเมื่อ
เริ่มตัดผมแล้ว ใช่
เออ
เปลี่ยน
วาน
ใช่พูดถึงลุคแรกของพวกเราไง่
ลุค เปลี่ยนลุคใหม
ทำไมเราถึงต้องรอบนี้แบบว่าเราถึงต้องมาในลุคผมสั้น
อืม เออ
ก็มันเติบโตขึ้นตัวละครมันก็ต้องเปลี่ยนกันบ้างคนเราเนาะแบบว่าอ่าพัฒนาการแบบมันต้องมีพัฒนาการกัน
อืม
อ่
บ้าง
อ่า
า
แต่ถ้าเรื่องจริงส่วนตัวคืออยากตัดผมสั้นอยู่แล้ว
อยากสั้นอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
อ่า
เป็นที่เดิมค่ะก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเขาโตขึ้นแล้ว character เขาพัฒนาขึ้นหนูคิดว่าการตัดผมสั้นก็น่าจะเหมาะกับเขาในในช่วงเวลานี้แล้ว
อืม
อืมอาจจะพูดถึงคู่เรามันจะเป็นเรื่องของการให้กำลังใจกันในรอบนี้มันจะต้องมีการแอบให้กำลังใจกันอีกหรือเปล่า
อันนี้ไม่แอบแล้ว
ใช่รอบนี้เราสองคนไม่ค่อยแอบแล้ว
อันนี้เป็นการให้กำลังใจกัน
อ๋อเวลาการให้กำลังใจของคริสกับการเขาต้องทำยังไง ในเรื่อง เออ
อ๋อการ
เออ
อันนี้แบบตัวอย่างตัวอย่างแบบว่าซอฟๆ
กอด example
ตัวอย่างแบบให้หลอดให้หลอดแรกให้หลอดแรกเออเรียกได้ว่าแต่ว่าก็คือแฟนๆได้แบบเต็มอิ่มแน่นอนรอบนี้
ไพลอตแรก แน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
อ่าเอาแกมาทำของฝั่งคู่นี้บ้าง
ครับ
ครับ
เฮ้ยเอายัง
พี่โตพี่เจตว่าไงคะเอ้ยไม่ใช่คนละเรื่อง
อ๋อ
ครับ
แล้ว
เรื่องของเรามันเป็นยังไงมันทำไมดูจากการแต่งตัวมันดูล้ำเหลือเกิน
ครับ ก็เรื่องของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับภารกิจพิชิตจันทราครับก็ผมรับบทเป็น
Mission นาวี
ใช่ฮะ
เอ้ายังไง
<laughs> ครับผมก็เป็นนาวีฮะแล้วก็
เป็นศศิน
ครับผมแล้วก็เป็นเกี่ยวกับพีเรียดนิดนึงซึ่งแน่นอนละแต่งมาอย่างเงี้ยแน่นอนว่าเขาเนี่ยแหละฮะมาอาจจะเป็นอยู่ในอดีต
ใช่ครับผมคือองค์รัชทายาทครับ
นะครับ
อ่าที่เป็นลูกพญานาคมืด
เออ
ท่านคุณขอรับ
เออ เฮ้ย
ขอรับ
เริ่มเลยเหรอ
ได้
ใช่ก็เป็นเกี่ยวกับพีเรียดครับแล้วก็เหมือนเป็นภารกิจที่ใครสักคนหนึ่งจะต้องทำให้สำเร็จ
อ่า
อืม
ครับ
แล้วภารกิจนั้นมันจะขนาดไหนคะมันจะต้องมาแฟนตาซีขนาดไหน
จริงๆเอ่อ จริงๆมันมีครบทุกรสในภารกิจเลยนะครับเวลาเราจะทำภารกิจภารกิจหนึ่งแล้วก็ภารกิจนี้แน่นอนว่าคุณจะได้ทั้งความ comedy ความดราม่าแล้วก็ความโรแมนติกมันจะอยู่ในภารกิจเนี่ยฮะ
ทั้งหมด
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมคิดว่าในมันเป็น micro series ในสิบถึงสิบสองนาทีที่ทุกคนจะได้ดูครับ คุณจะได้อิ่มเอมคือในสิบถึงสิบสองนาทีนั้นอาจจะมีน้ำตาหยดออกมาก็ได้ครับ
เออ
ครับ
แล้วเราจะมีเสียงอย่างอื่นรอดมาไหมแบบเช่นอ้า แบบกรี๊ด
ฮะ
อ๋
เสียง
อ๋อเฮ้ยต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าต้องต้องมีอยู่แล้วฮะเพราะเขามาจากไอ้นี่ฮะอดีต
อ
อ่า
ก็จะแบบเฮ้ย ก็ต้องมีอยู่แล้ว
แล้วเราอะคะเราคืออะไรเราอนาคตของเขาหรือเปล่า
โอ้ยต้องให้เขาตอบแล้วครับ
ก็เป็นอนาคตอยู่แล้วครับ
โอ้ เออ
แล้วปัจจุบันนะครับ
ก็เป็นเหมือนกันครับแหม
อ่า นิดนึงนะครับ ครับ
แล้วยังไงคราวที่แล้วคุณก็สร้างประวัติศาสตร์แบบในป่า
อืม
สะเทือนไปแล้ว
ครับผม
รอบนี้คุณจะไปที่ไหน
รอบนี้เราจะสร้างประวัติศาสตร์
เฮ้ยคุณไม่ต้องจริงจัง
ใน อ๋อ
คุณจะไปทำที่ไหนถล่มอีกคะคุณคะ
เออจริงๆแล้วติดตามที่ภารกิจของพวกเราดีกว่าครับเพราะ
อ่า
อ่า
ว่าจริงๆมันเกิดจากการที่เขามาจากอีกยุคหนึ่งเนอะแล้วมันก็เป็นการข้ามภพมาเจอกันมันก็อาจจะ
ที่พบไหน
เออเออมาพบพบพบไหน
แล้วแล้วเราจะมีโอกาสได้ไปเขาไหมเพราะว่าเขามาขอหาเรื่องเราแล้วเราจะไปขอหาเรื่องเขาไหม
เดี๋ยวไปถาม
เขาพบไหนไม่รู้ค่ะเราพบรักเราบอกแล้วค่ะ
ฮะฮะ
อุ้ยนะโอ้ย
ยังไงกันก่อนวะ
เออยังไงล่ะเขาพบรักแล้วเราพบอะไร
เราพบเจอครับ
อะไรอ่ะ
ท่านคุณขอรับ
โอ้ยโอ้ยไปหมดแล้ว
เนี่ยแหละตอนนี้เราเจอ
อาศัย
ไม่มันง่วง
ไม่
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อไม่ไม่ใช่นะ
เออ
อ๋อขอขอโทษ
เราให้เกียรติการสัมภาษณ์
อ๋อ
อย่าขำสิ อ่า มันกำหมัดอยู
อ๋อ่
แต่ว่าเรื่องเรื่องนี้สนุก
คือว่าที่มันง่วงครับผม
สนุกแน่นอนอ่านแล้วก็รู้สึกแบบว่ายังไงก็สนุก
ครับ
อ่าแต่ถ้าถ้าถ้าฝั่งนี้เขาบอกซีนร้อนเขาก็ร้อนแล้วซีนฝั่งเราซีนร้อนมันร้อน
เราไม่ร้อนเราเรียกว่าลาวา
โอ้ย
มันจะปะทุขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ โอ้โห
มันจะมีอะไรไปได้มากกว่าที่เคยเป็นอีกเหรอ
โอ้ ย
โอ้
โอ้ ไม่เป็นอะไรเป็นอะไร
อย่าผม แหมแล้วก็เต็มที่ครับผม
ไม่หรอกว่า
เออ
รับรองว่าจะจะมีได้ได้ได้มีรอยยิ้มในการดูแน่นอนครับ
ครับ
รอยยิ้ม
ขนาดสัมภาษณ์อยู่คุณยังมีรอยยิ้มเลย
รอยยิ้มแบบไหนคะรอยยิ้มแบบไหนคะ
ยิ้มมุมปากครับผม
ไหนยิ้มยิ้มใหม่
ครับผม
แล้วเราจะมีโอกาสได้เห็นซีนน้ำตรงน้ำตาเขาบ้างไหม
มี
โอ้โหผมบอกเลยว่าน้ำตาเหมือนน้ำท่วมในเรื่องนี้
โอ้
คือใน สิบถึงสิบสอง นาทีที่คนจะได้ดูอะผมอยากให้แต่ละซีนก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ด้วย
เช่น
หมอน
อะไรอีก
ทิชชู่
อะไรอีก
อ่า
ถังดับเพลิง
อ่า
เอา
ว่าคุณคิดว่าเรา
ยังลาวาอยู่
เออมันดับมันดับดับลำเพลิงมันดับลาวาไม่ได้นะ
ไม่ใช่ฉีดที่ที่ถอดเสื้อมันร้อน
อ๋อ
อ๋อ
เอาแล้วถังดับเพลิงมาไง
เออ
ก็ฉีดแช่แข็งไว้ไงมันร้อนมาก
อ๋อ ครับ
อ๋อแล้วพี่ยังไงอีกคะเตรียมแค่นี้เหรอ
ผมว่าเตรียมประมาณนี้ดีกว่าครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
ที่ประมาณนี้
อ่ะสุดท้ายให้บอกหน่อยสิให้นิยามซีรีส์เราหน่อยสิ spoil แฟนๆคนละหนึ่งประโยค
โอเค
เป็นเป็นคำสร้อยที่
อ่ะก็สำหรับซีรีส์ของพวกเรานะครับมันเริ่มมาจากคำสร้อยคำหนึ่งที่มันบอกว่าความตายตายได้สองแบบครับคือตายทางกายกับตายทางความทรงจำนะครับซึ่ง
ครับ ครับ ใจด้วยความทรงจำ
การตายแบบใครสักคนหนึ่งเขาจะตายแค่อย่างเดียวครับ แล้วเขาต้องทำภารกิจหนึ่งให้สำเร็จ เราก็เลยได้เจอกันครับ แล้วก็มันจะจบยังไงเป็นยังไงให้ติดตามที่ภารกิจพิชิตจันทราของพวกเราครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง
ครับ ครับ
Mission to the Moon ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ครบรสในในซีรีส์ของเรานะครับครับ
ใช่ครับ ครับ
ออมโฟค่ะ เป็นไงคะ Apple Apple รอบนี้จะเป็นยังไง
อ๋อ พี่ก่อนเลยนะ
ก็ Apple รอบนี้นะคะ
คะ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เราเสิร์ฟทุกคนแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าจะเสิร์ฟ
มาทุกสายพันธุ์
มีกี่รสก็เราคอยดูกันค่ะ
เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวเคี้ยวให้เลยค่ะพี่พี่รอกลืนอย่างเดียวพอนะคะ
นาน อืม
เออ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ะ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.